เรื่องที่แบบมันทิ้งกันไม่ได้เลย
ครับผม
ว่าเป็นหัวใจสำคัญของเดือนรอมฎอนเลยนั่นก็คืออัลกุรอานนะครับอาจารย์
ครับ อ่าใช่
เรื่องนี้นั้นแต่ละคนเนี่ยต่างก็เข้าใจกันดีอยู่แล้วสำหรับกุรอานกับเดือนรอมฎอนเป็นของคู่กัน
เป็นของคู่กันครับ
เป็นของคู่กันต่างคนต่างก็อยากจะให้นะ
อืม
ตัวเองนั้นอ่านได้จบเยอะๆนะตัวเองก็อยากจะทำให้อ่านหลายๆจบ
อืม ครับ
ซึ่งถ้าเรา ถ้าเราเรียนแล้วเราเลิก เราเข้าใจดีอยู่แล้วกุรอานนั้นถูกประทานในเดือนรอมฎอน
อืมถูกต้องครับ
ซึ่งแต่ว่าอัลกุรอานนั้นจะมีคุณณพิเศษกว่าคัมภีร์ยุคก่อนๆที่ถูกประทานลงมา
อืม
ซึ่งอัลกุรอานนั้นคุณณพิเศษยังไงครับอาจารย์ซอลลีคืออัลกุรอานถูกประทานถูกประทานลงมา สองครั้ง
อืม
ในเดือนรอมฎอน มันแตกต่างจากคัมภีร์ยุคก่อนๆที่ถูกประทานลงมาครั้งเดียวแบบสมบูรณ์แบบให้กับบรรดาอัมบิยะนะได้เข้าใจในคัมภีร์เลยส่วนกุรอานนั้นถูกประทานสองครั้งครั้งแรกอัลเลาะห์ตะอาลาประทานลงมาใน นะในเขาเรียกว่าบัยตุลอิซซะห์
อืม
นะในสมาในสมาอิดุนยา
ครับผม
ในฟากฟ้าชั้นชั้นอะไรชั้นล่าง
ครับ
หลังจากนั้นค่อยประทานลงมาให้กับท่านรอซูลนั้นเป็นเป็นตามเหตุการณ์ตามที่นะเกิดขึ้นตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาประสงค์ให้เกิดกับเหตุการณ์ทยอยลงมา
ทยอยลงมา ไม่ได้มาลงมาคาเดียวกันนะ
ใช่นั่นเขาเรียกว่าสองครั้ง
อืม
ไม่เหมือนกับคัมภีร์ยุคก่อนๆที่ประทานลงมาครั้งเดียวให้บรรดาอัมบิยะแล้วก็เข้าใจเลยจบ
ครับ จบเลยเข้าใจเลย
ซึ่งกุรอานมีความพิเศษนะเพราะว่าเป็นการการันตีว่าแต่ละเหตุการณ์มันสอดคล้องกับเหตุการณ์ใดมันสอดคล้องกับชีวิตจิตใจของท่านรอซูล
ครับ อืม
ให้มีความแบบรู้สึกว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้น support ท่านรอซูลอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
ซึ่งอัลกุรอานเนี่ยทุกๆปีนะอุลามะผู้รู้ได้กล่าวว่า มาลาอิกัตญิบรีลเนี่ยจะลงมาเขาเรียกว่ามุดารอซะห์
อืม
กับท่านรอซูลนั้นหนึ่งจบทุกๆปี
อ่ามาทบทวนอ่า
มาทบทวนซึ่งนั่นแหละอุลามะก็เรียกว่าเป็นสุนัตให้กับเรา
อืม
ในการที่เรานั้นจะได้ข้อต่ำกุรอานหนึ่งจบอย่างน้อยในเดือนรอมฎอน
อืม อืม
เพื่อตามแบบฉบับของท่านรอซูลกับการกับการเขาเรียกว่ามุดารอซะห์หรือเขาเรียกว่ามุอารอฎอห์
อืม อืม
มุอารอฎอห์คือการอ่านให้อีกคนหนึ่งฟังอีกคนหนึ่งก็อ่านซ้ำให้อีกคนหนึ่งฟังนั่นก็คือการทบทวนของท่านญิบรีลกับท่านรอซูล
อืม อืม
นะแล้วก็เป็นสุนัตให้กับเรานะมีการส่งเสริมให้เรานั้น มีความอยากจะให้จบแต่จริงๆแล้วท่านรอซูลก็ไม่ได้แค่จบเดียวหรอกท่านอยู่กับพระกุรอานตลอดเวลาทุกอิริยาบถของท่านก็มีการ
อืม อืม
อ่านกุรอานตลอดเวลาแม้กระทั่งเวลาท่านนอนบนตักของมานางอิชาท่านก็อ่านกุรอานอยู่ตลอดเวลาให้กับมานางอิชาฟัง
อืม
นั่นแหละคือความสัมพันธ์ที่เรานั้นอยากจะให้มี
อืม
นะก็คืออัลกุรอานกับรอมฎอนของเรา
ใช่
เอาให้มากที่สุดให้มันแน่นแฟ้นที่สุดให้มันใกล้ชิดที่สุดความเป็นกุรอานกับความเป็นรอมฎอน
อืม ครับ
เนี่ยในปีนี้ของเรา